ก่อนอื่นเลยฟลุกในนามของทีม WunLaWealth นะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ทุกท่านให้ความเชื่อมั่นและไว้ใจให้เราดูแลแผนการเงินของทุกท่าน รวมถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆ และเราขอสัญญาว่าเราจะดูแลทุกท่านให้ดีที่สุด และนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีบริการวางแผนการเงินฟรีให้กับลูกค้าของเราอีกด้วย เพื่อให้ลูกค้าของเราเห็นภาพตัวเองในอนาคตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนภาษี การวางแผนเกษียณ การวางแผนการศึกษาบุตร หรือการวางแผนการเงินรอบด้าน หรือว่าวางแผนการลงทุนผ่านกองทุนรวมเป็นต้น อาจจะลอง mention มาดูนะครับว่ามีอะไรที่เราสามารถ support คุณได้บ้าง และนอกจากนี้นั้นเราก็ยังมีประกันทรัพย์สินคอยบริการท่านเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันอัคคีภัย ประกันเดินทาง ประกันรถประกันบ้าน อย่างนี้เป็นต้น และหากท่านเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าทำงานอยู่องค์กรนะครับ เราก็สามารถช่วยท่านจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบลจ.บัวหลวงได้ ประกันกลุ่ม หรือแม้แต่ประกันคีย์งานพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับท่านที่รับกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ทางอีเมลนะครับ ผมรบกวน forward อีเมลมาที่ pongpawan@wanlawealth.com เพื่อเราเก็บไว้ 1 ชุด เพื่อมีอะไรฉุกเฉิน เราจะได้สามารถเช็คให้คุณได้ และถ้าเกิดว่าเราบริการดี หรือว่ามีอะไรที่สามารถ support คุณ แล้วก็ธุรกิจของคุณได้ ก็อย่าลืมนึกถึง WunLaWealth ของเรานะครับ เราเจอกันครับ ขอบคุณครับ